พ่อคะ หนูอยากได้กระเป๋าของพี่สะใภ้ค่ะ
อยากได้อะไรก็ไปเอามาเลย
หนูก็อยากได้เหมือนกันค่ะพ่อ งั้นหนูขอด้วยนะ
ไปหาในห้องพี่แกเลย แต่ เอาแค่คนละใบนะ
ค่ะพ่อ
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวหนูดูตรงนี้นะ
ใบนี้แพงมากเลยเนี่ย
โหพี่นุ้ยมีทองเยอะมากเลยอะ
ฉันเอาใบนี้ดีกว่า
หนูจะเอาทองเส้นนี้
ไหนไหนเขาเลือกบ้างสิ เอ้ย เส้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ
วิกระเป๋า
เลือกเลย
โอ้ ใบไหนดีอะ
ฉันเอาเส้นนี้ดีกว่า มีดาวด้วย
งั้นหนูเอากระเป๋าใบนี้นะ
เฮ้ยเข้ากับแกอยู่นะ เอาที่เหลือเก็บเข้าตู้นะ
พ่อคะ หนูขอใบนี้นะคะ
ใบนี้สวย ลูกเอาไปเลย
พ่อคะ หนูก็เอาใบนี้นะคะ
แล้วเธอสองคนกินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยค่ะพ่อ พ่อคะ เมื่อกี้หนูเจอทองในล็อกเก็ตของพี่สะใภ้ด้วย หนูขอสักเส้นได้ไหมคะ
ไม่ได้ ทองนั้นพี่สะใภ้แกได้มาตอนแต่งงาน
พ่อคะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย พวกเรายังไม่เคยมีทองใส่สักเส้นเลยนะคะ แต่พี่สะใภ้แต่งงานเข้าบ้านเรามา ก็ได้ทองตั้งเยอะแยะ ขอสักเส้นหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ใช่ หนูรู้สึกว่าอะไรที่ดีๆของบ้านเราเนี่ย ก็ให้พี่สะใภ้ไปหมดเลย พ่อกับพี่เดียลำเอียง
ใช่พ่อ ให้พวกหนูเถอะนะ
ไปเอามา แต่คนละเส้นนะ
หนูเอามาแล้วค่ะ
ไป เธอสองคนรีบกลับบ้านไปได้แล้ว เดี๋ยวพี่สะใภ้แกมา ก็จะได้ทะเลาะกันหรอก
นุ้ยออนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อะไรกัน ทำไมพวกเธอเอากระเป๋ากับทองของพี่ออกมาเล่นแบบเนี้ย นี่ของพี่นะ ทำแบบนี้ได้ไง
พ่อบอกแล้วไง ว่าให้รีบกลับไป
ไอ้นุ้ยไอออน แกสองคนไปเอาของพี่สะใภ้ทำไม
พี่สะใภ้ กระเป๋าใบนี้หนูขอนะคะ หนูไม่เคยมีกระเป๋าแบบนี้เลยอะหนูชอบ ให้หนูนะคะ
พี่เชอรี่ พี่ก็มีกระเป๋าตั้งเยอะแยะ แบ่งให้พวกหนูคนละใบ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ถือว่าให้น้องนะคะ
พวกแกสองคนทำแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าขอ ห้องของพี่เป็นห้องส่วนตัว พวกแกสองคนกล้าดียังไงเข้าไปในห้อง และไปเอากระเป๋าของพี่สะใภ้แกมาเล่นแบบนี้
ของพวกเนี้ยเป็นของส่วนตัวของฉัน และทองเนี่ย ก็ได้เป็นของขวัญวันแต่งงาน ฉันไม่ยอมให้ใครทั้งนั้น เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เชอรี่ ถือไว้ให้น้องเถิดนะ ของพวกนี้ตอนที่ซื้อ ก็ใช้เงินเดียทั้งนั้น แบ่งให้น้องสักใบสองใบ มันคงไม่เป็นไรหรอก
พ่อคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว พ่อตัดสินใจแล้ว นุ้ยออน เธอสองคน กลับบ้านไป
เดี๋ยว ใครก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าจะไปก็ไปแต่ตัวเปล่า ห้ามเอาของพี่สะใภ้แกไปสักอย่าง บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่กับเชอรี่ ของทุกอย่างเป็นของส่วนตัวเรา ห้ามใครเอาไปทั้งนั้น
พี่เดีย พี่อย่าทำเป็นได้เมียแล้วลืมน้องได้ไหม พวกเราสองคนอ่ะเป็นน้องแท้ๆของพี่นะ แต่ก่อนพวกเราอยากได้อะไร พี่ก็ให้ ไม่เคยจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ เดี๋ยวนี้พี่มีเมียแล้วลืมน้อง เมียพี่ทำของใส่พี่หรือเปล่าเนี่ย ตั้งแต่พี่แต่งงาน พี่ก็เปลี่ยนไปมากเลยนะ
แกสองคนไม่ต้องมาพูดเลยนะ โตป่านี้ละ ยังคิดเองไม่ได้เหรอ อยากได้อะไรพวกแกสองคนก็เก็บเงินซื้อเองสิไม่ใช่มาขโมยแบบนี้
เดีย แกจะว่าน้องแกทำไม
พ่อคะ น้องๆทำแบบเนี้ยเขาเรียกว่าขโมยนะคะ ไม่ใช่ขอ
เชอรี่ เธออย่ามากล่าวหาน้องเธอมั่วๆนะ น้องก็แค่อยากได้ เธอเป็นพี่สะใภ้จะใจกว้างหน่อยไม่ได้เหรอ แบ่งให้น้องสักหน่อยจะเป็นไร
พี่สะใภ้คะ พี่ก็เห็นอยู่ว่าพวกหนูเนี่ยเอามาต่อหน้าต่อตาพี่ พวกหนูไม่ได้ไปเอาโดยที่ไม่ได้บอกพี่สักหน่อย แบบนี้ไม่น่าจะเรียกว่าขโมยนะคะ
ใช่
เอาของไปก่อน แล้วค่อยมาบอกทีหลัง <laughs> แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าขโมยใช่ไหม ถ้างั้น เขาก็คงเรียกว่า ปล้นกันต่อหน้าต่อตา แล้วก็ใช้ศีลธรรมที่พวกเธอคิดว่ามันถูกต้องที่พี่ ต้องยอมให้น้อง แล้วมาบังคับให้หนูต้องแบ่งของให้น้องสองคนใช่ไหม
ใช่ พี่แบ่งของให้น้อง ยอมน้อง มันก็ถูกแล้วนี่ ที่สำคัญเดียเป็นลูกของพ่อ นุ้ยกับออนเป็นน้องแท้ๆของเดีย อย่าคิดเล็กคิดน้อยไปเลย
แต่ของพวกเนี้ยหนูซื้อเองนะคะ ไม่ได้เอาเงินพี่เดียสักบาท
ใช่ครับพ่อ
พี่เดีย พวกหนูขอแค่นี้ พวกพี่อย่าทำเป็นขี้งกได้ปะ
ที่พวกเธอบอกว่าของแค่เนี้ย รวมๆกันแล้วก็เป็นแสนเลยนะ เธอคิดว่าเงินมันหาง่ายมากเลยเหรอ กว่าจะหาเงินแสนได้ ก็ทำงานตั้งหลายเดือนเลยนะ
พวกแกสองคนเอาของคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ พวกหนูเอามาแล้วจะคืนได้ยังไง
เดีย นุ้ยกับออนเป็นน้องห้องแกนะ พ่อบอกว่าแบ่งให้น้อง ก็ต้องแบ่งให้น้อง ไม่ต้องมาเถียง
แต่มันเป็นของหนูนะคะ
หยุด เธอไม่ต้องมาแทรก คนในบ้านกำลังคุยกัน คนนอกอย่างเธอไม่ต้องมายุ่ง
คนนอกไม่ต้องมาเสือก
พ่อ พ่อพูดแบบนี้กับภรรยาผมได้ไงครับ ไม่ให้เกียรติกันเลยนะครับ ตอนนี้น้องๆกำลังทำผิดอยู่นะพ่อ พ่อจะให้ทายน้องแบบนี้ไม่ได้นะครับ
พี่เดีย พี่จะตะคอกใส่พ่อทำไม พ่อเลี้ยงพี่มาตั้งแต่เด็กพ่อเคยตะคอกใส่พี่บ้างไหม
สวัสดีค่ะพี่เชอรี่ สวัสดีค่ะพี่เดีย สวัสดีค่ะพ่อ พ่อคะ พ่อคะ ทองเส้นนี้หนูขอนะคะ ขอบคุณค่ะ
พาเมล่า เธอมาเอาทองของพ่อฉันไปทำไม
ก็ฉันขอพ่อแล้วนี่ พวกเธอก็ได้ยินนี่ พ่อก็ได้ยินใช่ไหมคะ
เฮ้ยไม่ใช่ พ่อยังไม่ตกลงให้เธอเลยนะ
อ้าว พ่อเป็นพ่อของพี่เดีย ส่วนหนูก็เป็นน้องเมียของพี่เดีย หนูก็เรียกพ่อว่าพ่อ หนูขอแค่เนี้ย ทองแค่เส้นเดียวเอง พ่อก็ให้หนูไปเถอะนะคะ
พ่อไม่ให้ เธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อสักหน่อย พ่อจะให้ของมีค่าขนาดนี้กับเธอได้ยังไง
นุ้ยกับออนก็ไม่ใช่น้องแท้ๆของหนู ทำไมหนูต้องให้ด้วยล่ะคะ
มันเหมือนกันที่ไหนล่ะพี่ เงินที่ซื้อกระเป๋านี่เป็นเงินของพี่ชายหนู แต่เงินที่ซื้อทองของพ่อเป็นเงินของพ่อหนู ทุกอย่างเป็นของบ้านหนูหมดเลย
ไม่เหมือนก็ไม่เหมือน ถ้างั้น ทองเส้นนี้หนูคืนให้พ่อนะคะ พี่เชอรี่คะ หนูอยากได้รถของพี่จัง ช่วงนี้หนูไม่มีรถขับเลยอะค่ะ อ่ะ พี่ให้เธอเลย
ไม่ได้นะ รถคันนี้ มันเป็นรถของพี่ชายฉันนะ
แต่รถคันนี้เป็นชื่อของพี่เชอรี่ แล้วก็เป็นพี่สาวแท้ๆของฉัน ทำไม พี่สาวจะให้รถกับน้องสาวไม่ได้เลยหรือไง
ใช่ ฉันจะให้น้องสาวของฉัน รถคันนี้เป็นสิทธิ์ของฉัน
พี่เชอรี่คะ พี่เดียคะ หนูกำลังจะแต่งงาน แต่ตอนนี้หนูยังไม่มีเรือนหอเลย ถ้างั้นหนูขอบ้านหลังนี้นะคะ
ได้สิ บ้านหลังนี้พี่ยกให้เธอ
ใช่ น้องสาวพี่จะแต่งงานทั้งที น้องอยากได้อะไร พี่ก็ให้หมดนั่นแหละ
ขอบคุณนะคะพี่เชอรี่
ไม่ได้ จะให้กันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้คะ นี่น้องสาวแท้ๆของหนูนะคะ
ตอนนี้บ้านหลังนี้ก็เป็นของฉันแล้ว เชิญพวกคุณออกไปได้แล้วค่ะ
จะให้พวกเราออกไปได้ไง บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่เดียนะ
พวกเธอไม่ได้ยินหรือไง เขาก็ยกบ้านหลังนี้ให้ฉันแล้ว ฉะนั้น เชิญพวกคุณออกไปเลยค่ะ เอ๊ะ นั่นกระเป๋า แล้วก็ทอง วางลงค่ะ วางลง นั่นน่ะมันเป็นทรัพย์สินของบ้านหลังนี้ ฉะนั้น พวกเธอสองคนไม่มีสิทธิ์
พ่อดูสิคะ ใหญ่พาเมล่าเนี่ยมันแกล้งพวกหนูค่ะ
พาเมล่า เธอมีสิทธิ์อะไร ที่มาสั่งนู่นสั่งนี่
ก็สิทธิ์ของความเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ไงคะ พี่เดียกับพี่เชอรี่ ยกบ้านหลังนี้ให้หนูแล้ว เชิญน้องสองคนออกไปจากบ้านหลังนี้ได้แล้วค่ะ รวมถึงพ่อด้วย
พ่อด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
พ่อไม่ไปพ่อจะอยู่กับเดีย
คงไม่ได้ค่ะเพราะบ้านหลังนี้เป็นของหนู หนูจะไม่อนุญาตให้พ่อที่มีนิสัยเสียๆแบบนี้มาอยู่บ้านหลังนี้เด็ดขาด พ่อลำเอียง คอยยุยงส่งเสริมให้ลูกสาวตัวเอง ทำตัวเหมือนปิง ที่คอยดูดเลือดลูกชายตัวเอง แล้วยังมาพานถึงพี่สาวฉัน แบบเนี้ยหนูรับไม่ได้นะคะ
นี่ แกว่าพวกฉันเป็นปิงเหรอ
ใช่ ฉันพูดผิดตรงไหน พวกเธอสองคนไม่รู้จักทำงานทำการ คิดแต่จะมาขอเงินพี่ชายตัวเองใช้ แล้วนี่อะไร ยังมาปล้นทองแล้วก็กระเป๋าอีก แบบเนี้ยเขาเรียกว่าปิงชัดๆ
นุ้ย อ่อน ขึ้นของพี่สะใภ้แกไปได้ละ
พ่อ แต่เมื่อกี้พ่อยกให้พวกหนูแล้วนะ
แต่ตอนนี้พ่อไม่ให้แล้ว พวกแกจะให้พ่อไม่มีที่สู่หัวนอนหรือไง
ขอบคุณพ่อมากๆเลยนะคะที่เข้าใจหนู ที่จริงอ่ะหนูก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะคะ พ่ออย่าโกรธหนูเลยนะคะ แต่หนูขอเตือนไว้อีกครั้งนะคะ ว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นของหนู หนูยอมให้พ่ออยู่ต่อก็ได้ค่ะ แต่ถ้าพ่อยังทำตัวแบบนี้อีก หนูขอเชิญพ่อออกจากบ้านหลังนี้นะคะ
จ้ะ
อ่อน กลับ
ขอบใจมากนะพาเมล่า
พี่เชอรี่คะ พี่ต้องเข้มแข็งมากกว่านี้นะคะ ยิ่งเวลาเจอคนแบบนี้ อย่าไปอ่อนข้อให้มันค่ะ
จ้า น้องรัก เดี๋ยวเนี้ยสอนพี่เป็นแล้วนี่
ถ้าหนูไม่มา วันนี้พี่สาวของหนูก็ต้องเสียทรัพย์ไปหลายแสนแน่เลย
เธอมาก็ดีละ อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ
ค่ะ
ดีๆ พ่อก็หิวแล้ว
พ่อครับ ที่หลังอย่าทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ อย่าบอกว่าเชอรี่เขาเป็นคนนอกด้วย เชอรี่เขาแต่งงานมาอยู่ที่บ้านเรานะครับ เขาก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
จ้ะ ต่อไป พ่อจะไม่พูดแบบนั้นอีกแล้ว ลูกอย่ากดพ่อเลยนะ
คุณตาล เข้ามาในห้องนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ผมหรือเปล่าที่ต้องถาม ว่าคุณมานั่งเก้าอี้ผมทำไม นี่มันห้องทำงานของผม
พอดีฉันเพิ่งมาใหม่ค่ะ ก็เลยไม่รู้ มีพนักงานบอกฉันว่านี่คือห้องหัวหน้าฝ่าย ฉันก็เลยเข้ามานั่ง ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ฉันคือหัวหน้าฝ่ายคนใหม่ค่ะ ชื่ออัน
ในบริษัทลือกันทั่ว ว่าจะมีหัวหน้าฝ่ายมาเพิ่มอีกคน แต่ไม่คิดเลยนะครับ ว่าจะอายุน้อยขนาดนี้ ผม หัวหน้าฝ่ายอีกคน ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ
เดีย บริษัทเราอะมีหัวหน้าฝ่ายเพิ่มมาอีกคนแล้วนะ
เอาเหรอ หัวหน้าฝ่ายคนใหม่ แล้วหัวหน้าตาล่ะ
ไม่รู้สิ ทีนี้แหละหัวหน้าตาลมีคู่แข่งแล้ว งานเนี้ยสนุกแน่
งั้น ผมสรุปเลยนะครับ ว่าโปรเจกต์นี้เราควรเตรียมการอะไรบ้าง นี่คือข้อมูลเก่าของบริษัท ที่ทำโปรเจกต์แบบนี้สำเร็จ แล้วคุณอัน มีอะไรจะเสนอไหมครับ
ฉันคิดว่าศึกษาข้อมูลจากคนที่เคยทำสำเร็จ มันก็ดีนะคะ มันจะได้ทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น แต่ฉันคิดว่า เราควรมีอะไรที่แปลกใหม่จากเดิมดีกว่าไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราทำแต่แนวเก่าๆเนี่ย ฉันคิดว่ามันล้าหลังจนเกินไป
ในเมื่อคุณตาลกับคุณอัน มีแนวคิดที่แตกต่างกัน งั้น ผมขอคุณสองคนกลับไปทำแผนงาน อาทิตย์หน้าเอามาเสนอผมอีกที พวกคุณสองคนว่าไง
ครับ
ค่ะ ฉันไม่มีปัญหาค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมก็จบการประชุมเท่านี้ แยกย้ายกันไปทำงานได้ละ
เฮ้ยออน แกว่า รอบนี้ หัวหน้าตาลกับหัวหน้าคนใหม่ใครจะชนะวะ
ฉันว่านะ หัวหน้าตาลเคยทำโปรเจกต์แบบนี้มาเยอะแล้วยังไงหัวหน้าคนใหม่ก็สู้หัวหน้าตาลไม่ได้หรอก
แต่ก็ไม่แน่นะเว้ย ฉันว่า ไอเดียของหัวหน้าคนใหม่เนี่ยเจ๋งดีนะ
ยังมีอารมณ์นั่งคุยเล่นกันอยู่เหรอ เตรียมตัวเข้าประชุมกันได้ละ
ผมให้ดูแผนงานของคุณทั้งสองคนแล้วนะครับ คนที่ได้ดูแลโปรเจกต์นี้คือ ไม่ได้สักคนครับ ผมดูผลงานของคุณทั้งสองคนแล้ว ดีทั้งคู่เลยครับ
แผนงานของเขาเน้นในทางด้านความชัดเจน น่าเชื่อถือมากกว่า ส่วนของฉันมีแนวคิดที่สร้างสรรค์และแปลกใหม่กว่า เหมือนว่ารอบนี้ฉันจะเจอคู่แข่งจริงๆแล้วแหละ
มีแค่ความคิดที่แปลกใหม่มันไม่พอหรอกนะ ลูกค้าเขาเชื่อแผนงานที่มันมีความเป็นไปได้มากกว่า
เอาอย่างนี้นะครับ พวกคุณสองคนเอาผลงานของตัวเองไปเสนอให้ลูกค้า ถ้าลูกค้ายอมเซ็นสัญญากับใคร คนนั้น ก็จะได้เป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้
คุณ เธอนี่เองอะ ที่จอดนี้ผมเป็นคนเห็นก่อน
อุ๊ยโทษทีนะ ฉันจอดก่อน ทีหลังก็มาไวๆหน่อยก็แล้วกัน ฉันไปละ
แผนงานแบบนี้เนี่ยนะ ผมจะให้งานพวกคุณสองคนได้ยังไง นี่พวกคุณสองคนกำลังล้อผมเล่นอยู่หรือเปล่า ผมก็เคยร่วมงานกับบริษัทคุณมาหลายรอบนะ ผมจะให้โอกาสพวกคุณสองคนอีกสักครั้ง กลับไปแก้ให้เรียบร้อย แล้วเอามาให้ผมใหม่ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ เราคงไม่ได้ร่วมงานกันอีก
ผมว่า มีบริษัทอื่น เข้ามาแย่งโปรเจกต์นี้กับเราแน่
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เรามาร่วมมือกันเถอะ
ๆลองดูก็ไม่เสียหาย
อืม ฉันให้
ขอบใจนะ
จริงๆแล้ว คุณก็เก่งนะ
รีบทำเถอะเดี๋ยวจะไม่ทัน นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะ
จ้า รู้แล้วจ้ะ
ต้องแผนงานแบบนี้สิครับ ค่อยเข้าท่าหน่อย ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
รอบนี้ เพราะความคิดสร้างสรรค์ของคุณเลยนะเนี่ย คุณหลงเขาถึงได้พอใจขนาดเนี้ย
ไม่หรอกค่ะ ถ้าไม่มีแผนงานที่น่าเชื่อถือของคุณ งานนี้เราคงไม่สำเร็จ
ตอนแรกผมคิดว่าเจอคู่แข่งสละ แต่ความจริงคือ คนเก่งร่วมมือกับคนเก่ง ผมว่าดีกว่าเยอะ
ค่ะ หลังจากนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
วันนี้ ผมมีข่าวดีจะประกาศ โปรเจกต์ที่เราคุยกันมานาน ตอนนี้ก็ได้เซ็นสัญญาแล้วนะครับ ผมขอแต่งตั้งให้คุณอัน เป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้
เฮ้ยเสียดายแทนหัวหน้าตาลเลย
คุณตาล
ครับ
ผมขอแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้จัดการบริษัทนี้ ยินดีด้วยนะครับ
ดีเลยค่ะคุณพ่อ